อืม
เอาพี่น้อง อยู่กับอันฟาวโก้นี่ <laughs> มื้อนี้
คือเขาครับ
เออเอา
อืม นี่ได้
กินกิน
ยำบักม่วงนะบักม่วงต้นข้างบ้านเนี่ย
อืม อืม
อืม
เห็นบ่เออนี่
โอ้
เสียบๆอืม
เผ็ดเผ็ดเด้อ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดเอาพริกหน่อยบ่
อืม
อืมอืม
อืม
อืม อืม
อืม
อยู่หน้าบ้านเฮานี่ละอืม
จำ
อืม
อืมอืม ขอทา
อืม
กินหมองยามบ่าย บ่ายเลยนะสี่โมงสิ
อืม
อืม
กับแกล้ม อืม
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 ผม
อืม อืม อืม
บรรยากาศแดดร้อนๆสม
อืม อืม
อืมยังไง
ห้องห้อง
เดี๋ยวสบายท้องเลยบัดนี้
อืม
อืม
อืมอืม
อืม มันก็เหือ
อืม
อืม
บ่ต้องเบ่ง
อืม อืมอืม มาคือเขาครับ
อืม
คือเกาเหนียว อืม อืม
อืม
อืมเห็นไหม
น้ำ อืม
นวลดีแท้ ข้าวคั่วไหมคั่วไหม
อืม
บดเอา
อืม
อืม
หอมหอม
อืม
อืมคือไม่ถือกินพริกไทยนำ
ปีเลยมันได้ไหน
จาก เม็ดพริกไทยก็มีอยู่ เออใส่มือเลย
อืม
อืม อืม มุงไว้อยู่
อืม
อืม บรรยากาศหน้าบ้าน
มันยำใส่ผงยอนเนาะ ผักผงยอใส่
อืม
อันนั้นก็ตำดิ
อืม อืมวะ อืมกรอบ
อืมมงกรอบดีว่ะ
บ่เกินสามสิบนาที
อืม
ออกเลยแหละ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออืม อืม
อืม
อืมอืม
เอาเหรอวะ
ขึ้นหมด
อืม
อืมกดน้ำ อืม แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อืม
อืม อืม อ๋อสวัสดีครับ
อืม
ปิดกล้อง
บ่ไหวละ แซ่บโพด
อืมอืม
กินต่อพี่น้องเอาครับบอกลา
อืมอืมอืม
อืม อืม
ยำบักม่วงแซ่บอยู่ กินลาบงัวอีแซ่บกว่านี้
เนื้อปลาม่วงเลย
อืม อืมเอา พอพอบ๊ายบาย